เรามาฝึกอ่านกันต่อนะครับ Was ist das? นั่นคืออะไร Was ist das? Eine Feder. Eine Feder. คำต่อไปครับ Ein Meter. Ein Meter. Eine Feder ก็ขนนก Ein Meter ก็คือ1เมตร Ein Liter. Ein Liter 1ลิตร Ein Kater. Ein Kater ก็แมว แมวตัวผู้ คำต่อไปครับ Der Vater. Vater พ่อ Ein Tiger. Tiger เสือ Ein Eier. Eimer. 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 Eimer ก็ถัง ถังใส่น้ำใส่ขยะเนี่ยนะครับ Eine Leiter. Eine Leiter บันได แล้วก็ ein Leiter. Ein Reiter อันนี้เป็นรอเรือ Reiter หรือว่า Reiter ก็ได้ ก็เป็นคนขี่ม้า คำสุดท้ายก็คือ ein Zeiger. Ein Zeiger. Zeiger ก็เป็นเข็มของนาฬิกาในที่นี้